Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในรถรอที่จะไปดูลูกชายแข่งฟุตบอลนะคะ ครั้งแรกที่แม่บ้านมาดูตั้งแต่ลูกชายย้ายทีมใหม่นะคะ <laughs> แต่ก่อนทีมอีกทีมหนึ่ง Parkway นะคะ อันนี้
Parkway?
No, it's own team is Parkway, but this name, what name this team?
I don't know.
I cannot remember this name.
People.
No. เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เพิ่งมาดู
Which version of Parkway?
นี่นะคะมาดูแมทธิวใส่เสื้อแขนยาวที่ว่าแขนสีขาวนะคะ ก็จะมีบรรดา mom mom dad dad นะคะ อยู่คนละนี่อีกคนละฝั่ง ลมเย็นสักหน่อยนะคะ ตอนนี้สกอร์
There's a few of the
2-1 นะคะ
Few of them quite like the glammy football. They're not willing to get involved in the
2-1 หรือ 3-1?
2-1.
2-1 ทางเราได้หนึ่งนะคะ ทางเขาได้สองนะคะ ช้อปปิ้งที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็สิเก็บเข้าตู้นะคะ แล้วก็สิหาหยังกินแล้วเพราะแม่บ้านหิวข้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แม่บ้านก็สิทำการอบพิซซ่านะคะ อบพิซซ่ายับลงมาจักหน่อยก่อน <laughs> กะมื้อแลงสิไปเฮ็ดงานนะคะ ไปทำงานวันแรกของอาทิตย์ หยุดไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ หนึ่งอาทิตย์ที่หยุดไป ที่จริงว่าสิไปหาปู่นั่นแหละตั้งแต่วันเสาร์ก็มีเรื่องก่อนนะคะ ก็เลยบ่ได้ไป แม่บ้านก็บ่มีกระจิตกระใจสิกลับไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะ มันก็ห่อเหี่ยว มันก็หลายๆ อย่างนั่นล่ะ คนเฮายามมันอารมณ์บ่ดีเนาะ แม่นบ่ มันบ่อยู่ในอารมณ์ที่แบบบ่อยากพ้อไผแหม ไปก็สิอันนี้จั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยบ่ไปเฮ็ดงาน ตัดสินใจบ่ไป ที่จริงว่าสิไปวันเสาร์ วันศุกร์ว่างหั้นนี่ล่ะ ก็เลยไปวันเสาร์ดีกว่าตาม original plan จั่งซี้ <laughs> ก็ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังปรับตัวเข้าหากันหลายๆอย่างก็อะไรที่บ่ดีเฮาก็บ่เว้าถึงคือว่าล่ะก็ทั้งสองคนก็เพื่อลูกนั่นล่ะ ก็ฮักกันนั่นล่ะเขาอยู่นำกันคันบ่มีแนวดีสิบ่มีแนวดีให้คิดฮอดเลยนี่คนเฮามันบ่นี่ดอก มันก็มีแนวดีนั่นล่ะมันค่อยอยู่นำกันได้ อ้าวอันนี้เอาเข้าก่อนนะคะอันแรก ได้แล้วนะคะ พิซซ่า โอ้ hot อันนี้เป็นของ Oh, where the scissor? Scissor, scissor, scissor. กรรไกรตัด กรรไกรตัดพิซซ่าไปใส่เบิร์ด ที่จริงมีแนวหั่นอยู่นะคะหั่นแบบเป็นอันนี้เป็นแต่แม่บ้านบ่ใส่ เราใช้กรรไกรอันนี้สิตัดครึ่งครึ่งหนึ่งให้พ่อบ้านนะคะครึ่งหนึ่งให้แมทธิว กินคนละครึ่งคนละ flavor นะคะคนละ flavor เดี๋ยวสิว่า เพื่อได้กินหลายรสนะก็ได้กินหลาย อันนี้ อาหารขี้คร้านนะคะมื้อนี้มื้ออื่นค่อยว่าสิเฮ็ด roast chicken นะคะ สิเฮ็ด roast chicken จักหน่อย กลับมาก็สิโรดไว้อาบน้ำ เดี๋ยวนะคะรออันที่สองนะคะรออันที่สอง อันนี้อันที่สองนะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะ อันหน้า chicken ดอกนะ โอ้ยห่าง มันจะไปเฮ็ดมัน นี่ของโซฟี นาชีส เดี๋ยว ของขั้วกับจักงามได้สิได้เลิกสร้างใหม่ <laughs> ถ้าบอดอนุบอดกัแล้วยามใดสิพาเฮ็ดอยู่เนี่ย วันอาทิตย์ไปช้อปปิ้งนี่คนหลายวันเสาร์วันนี้วันเสาร์เนาะ ไปช้อปปิ้งคนหลายหลาย เสาร์อาทิตย์นี่ ค่าอาหารตอนนี้ก็แพงขึ้นนะคะ แต่ราคาหลายขึ้น ราคาสูงขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น Matthew, can you give to Daddy first? And your one, okay?
Is this mine?
Whatever, the same, whatever. Yeah, okay, wait a bit. อันนี้คือของโซฟีนะคะ แม่บ้านก็สิตัดแล้วก็ไปสู่โซฟีกิน โซฟีลาวมักชีส เตรียมอาหารให้ทุกคนแล้วแม่บ้านก็สิไปเตรียมตัวไปทำงานนะคะ งานคือเงิน เงินคืองาน ไสก็ต้องทำงานนะคะ ทาดา บ้านก็ได้นี่นะ เป็นอาหารแลงก่อนสิไปทำงาน คันออกไปข้างนอกแม่บ้านกินหยังก็ได้นะคะ แต่ว่าคันอยู่บ้านคันเลือกได้แม่บ้านอยากกินอาหารไทย คือว่าอยากกินข้าว อาหารอีสานนี่ล่ะ กินกับข้าว แต่ว่าคันออกไปข้างนอกก็สิกินอาหารฝรั่ง กินขนมปัง กินนั่นกินนี่ กินได้เบิด เหมือนก่อนสิมื้อนี้ก็มีเพื่อนคนฟิลิปปินส์ เพื่อนที่ทำงานนั่นแหละ เขาส่งข้อความมาถาม ว่าเฮ็ดงานอยู่บ่มื้อแลง เขาขอกลับนำแหน่จั่งซี้นะ เขาเป็นทางกลับพอดีกะโอเค แม่บ้านก็ว่าบ่มีปัญหา ลางเทื่อแม่บ้านฟ้าว แม่บ้านเกือบลืมเขา <laughs> รับปากว่าสิถ่าเขาจั่งซี้นะ ก็ลืม นี่กะ อ่ะ กลับไปเฮ็ดงาน สู้ๆ ฟ้าครึมๆ นะคะ มื้ออื่นก็อาจฝนสิตก สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่บ้านอยู่ลานจอดรถนะคะ ที่ทำงานนะคะ อีกประมาณ 5 นาทีจะ 1 ทุ่มนะคะ 7 นาฬิกา แม่บ้านเริ่มงานทุ่มครึ่งนะคะ เลิก 8 โมงเช้า มื้ออื่นเช้านะคะ ก็หลังจากที่หยุดไป 7 วันนะคะ เราก็กลับมาแล้วนะคะ มาสู้เป็นปิ๋วคนเดิมอีกครั้งนะคะ ก่อนสิออกจากบ้านแฟนก็ถามอยู่ดอกว่าเธอสิกลับ เธอเฮ็ดเบิดคืนหรือครึ่งคืนว่าซั่น อาจสิเฮ็ดคือทไวไลท์คือแม่บ้านเคยเฮ็ดนะ แม่บ้านเลยว่าฉันเฮ็ดต่ำ <laughs> ฉันเฮ็ดต่ำ <laughs> ฉันเฮ็ดเต็มคืนซั่นดอก See you in the morning ก็เลยถามว่าเธอจะกิน roast chicken บ่มื้ออื่น เพิ่นก็ว่า I don't mind ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยสิเฮ็ด roast chicken กินมื้ออื่นนะคะ โอ้ย แดดดีมากเลย ให้แดดดี เมื่อวานเช้าก็เป็นคือฟ้าครึ้มคือฝนสิตกนี่ แต่ก็ไปเบิ่งลูกนี่ล่ะ ไปเบิ่งลูกแข่งฟุตบอล ก็แพ้นะคะ 1 ต่อ 6 ว่าซั่น <laughs> เขาได้ 6 เจ้าของได้ 1 ก็โอเคนะ ก็นี่ล่ะค่ะเนาะ ชีวิตเฮา ชีวิตต้องสู้ ชีวิตมันสั้นนัก เฮ็ดทุกวันให้มีความสุข คือว่าล่ะ อยู่กับคนที่เฮาฮัก เฮาก็โชคดีส่ำใด เฮาได้อยู่นำกัน อยู่กับคนที่ฮักเฮา แล้วก็เฮาฮัก มันอาจสิมีเรื่องบาดหมางใจกันแหน่ ก็มองข้าม คือว่าล่ะ ปัญหาทุกคนมีปัญหาเบิด ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องนั้นเรื่องนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาก็อยู่กับมันให้ได้ คือว่าล่ะ ปัญหาต้องสู้ๆ เอา งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนะคะ <laughs> เอา กะขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับกำลังใจต่างๆ ที่ให้แม่บ้านกับครอบครัวนะคะ คือว่าล่ะ คันเฮายังมองหน้าสามีเฮา แล้วเฮายังมีความรู้สึกว่าเฮาฮักลาว แล้วก็ตกหลุมรักสามีอยู่ ก็ยังเห็นว่าสามีเฮายังหล่อในสายตาเฮา ก็โอเคเนาะ <laughs> เฮาก็อยู่เอาเหมาะแอแมของเฮาจั่งซี้ล่ะ อยู่กันสองเฒ่าจั่งซี้กับลูก มีความสุขกับลูก เห็นลูกใหญ่โต เติบโต มีความสุขจั่งซั้นจั่งซี้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็มีความสุขเนาะ คือว่าล่ะ ชีวิตเฮาก็เฮ็ดเพื่อโตเจ้าของนำล่ะ เฮ็ดเพื่อคนที่เฮาฮักนำนั่นล่ะ เฮ็ดเพื่อครอบครัว ก็บ่แม่นว่าแม่บ้านสิบ่เบิ่ง สิบ่ได้ว่าหาความสุข แม่บ้านก็หาความสุขใส่เจ้าของคือกัน แต่ว่าคนเฮามีครอบครัวมันก็อยากมีความสุขแบบเป็นครอบครัวเนาะ มันสิมีความสุขเป็นโตคนเดียวมันก็เป็นบ่ได้ แต่ว่าคำว่าเวลาของเจ้าของ ให้เวลาเจ้าของ ให้เวลาตัวเอง เฮาก็ให้เวลาตัวเองอยู่ มีเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของตัวเองอยู่ จั่งใดแม่บ้านก็สิไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ สู้ๆ นะคะ แดดแซงๆ อยู่ อ้าว ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ